รถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์เข้าใหม่คัดเกรดสวยๆเข้ามาแล้วอีกหนึ่งคัน ส่วนลดอีก สามหมื่น บาท รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเต็ม สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ดิ่งเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถตู้โตโยต้าคอมมูเตอร์นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เข้าใหม่อีกหนึ่งคัน สวยคัดเกรดสภาพเนี่ยบอกเลยวิ่งเกรด A แน่นอนนะครับ รายละเอียดตัวรถเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมทีละส่วนเลยนะฮะ คันนี้นะครับบอกได้เลยดัมราคาให้แล้วให้อีกนะ ใครได้ไปเนี่ยสุดพิเศษเลยนะครับ จาก เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน เราไม่ขายนะ เดี๋ยวชมรายละเอียดมีส่วนลดโปรโมชั่นให้ รถโคตรสวยนะครับ เข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าวิ้งวิ้งเลยคันนี้นะ ใครหาอยู่พลาดไม่ได้นะครับ สภาพพร้อมใช้มากนะฮะ สีบางเดิม เครื่องเกียร์เดิม ทุกอย่างเดิมๆนะครับ มีพิเศษภายในให้ด้วยนะครับ อ่ะ มาชมกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ฝากช่องไว้นิดนึงนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาด โปรโมชั่นดีๆแคมเปญดีๆจากทางเพชรยนต์ของเรานะครับอ่ะนะครับนี่ฮะพามาชมเลยนะครับโคมไฟหน้านะ นี่ multi-reflector สวยๆเดิมๆเลยนะฮะไม่แทบไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินนะครับไม่เหลืองไม่ร้าวไม่กรอบไม่แตกเลยนะครับได้เดิมๆจากโรงงานนะฮะ กันชนกระจังหน้านะครับโครเมียมใสๆยาวๆนะครับไม่มีขี้กากขี้เกลือเลยนะครับนี่ให้ดูเลยนะฮะกันชนหน้าด้านล่างเห็นไหมฮะแทบร่องรอยสะเก็ดหินเนี่ยแทบไม่มีเลยนะฮะลูกค้ารถปี สองพันสิบเจ็ด ก็จริงแต่ใช้งานน้อยมากนะเดี๋ยวผมบอกเลขไมล์ให้เลยนะครับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ก็จริงนะฮะ ลดราคาให้อีกนะครับเดี๋ยวเปิดชมฝากระโปรงกันนะครับ อ่า ราคาแจ้งเลยนะฮะ ราคาเดี๋ยวแจ้งให้เลยนะครับสนนราคาเปิดมาเนี่ยตั้งไว้ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะ เพชรยนต์ไม่ขายนะครับ ดั้มให้อีกนอกจากจะคุณภาพรถคัดเกรดแล้วนะครับเอาส่วนลดอีก สามหมื่น ขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โหผ่อนอยู่แค่ หมื่นสี่พัน นะครับ หมื่นสี่พัน หน่อยๆนะใครหารถตู้พร้อมใช้นะครับ คันนี้เลยผมแนะนำนะครับเนี่ยฮะนอกจากโคมไฟหน้าเดิมๆนะครับมาดู ด้านหน้ากันบ้างนะเดี๋ยวจะชี้แนะให้ดูเลยนะครับนี่ฮะซีลทางมะพงมะพร้าวเนี่ยเดิมๆนะครับนี่ นะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับแก้มแก้มข้างนะ นี่นะครับเดิมๆเลยนะครับหม้อลมเบรกนะครับ สายสี mark คิว ซี จากโรงงานเดิมๆมีมาให้ทุกจุดนะฮะลูกค้านี่ นี่ครับน้ำยาแอร์นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนรับรถเนี่ยเราเช็คให้อีกนี่ cooler นะครับไม่ล้มไม่เอียงนะไม่ผุเลยนี่สภาพเดิมๆนะครับรับประกันไม่มีชนด้านหน้ามาแน่นอนนะเดี๋ยวไล่เรียงทีละจุดเลยนะครับ coolant นะครับอย่างดีนะครับสติ๊กเกอร์มอกหม้อพักหม้อน้ำปัดน้ำฝนนะครับมีมาให้ดูที่แก้มซ้ายนะฮะซีลทางมะพร้าวยังอยู่เดิมดีนะครับนี่ฮะ นี่สวยกริบกริบนะฮะสภาพเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับโคมไฟหน้าซ้ายขวาเนี่ย ของเดิมแท้โรงงานนะครับเดิมๆโรงงานเลยใครได้ไปเนี่ยบอกได้เลยนะครับสภาพพร้อมใช้ ใช้แล้วหมดกังวลใจไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยนะครับรถสวยคัดเกรดจริงๆนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีไฟไหม้ไม่มีน้ำท่วมไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่มีกลับสีไม่เคยติดแก๊ส ส่วนลดอีก สามหมื่น ลูกค้ารถปี สองพันสิบเจ็ด ไม่แสนสามใช้งานอีกยาวๆนะครับเอาไปทำเงินก่อนได้เลยใครหาอยู่นะผมแนะนำนะครับสีบางเดิมรอบคันนะครับเหลี่ยมคมสันตัวรถนี่เราเอามาถ่ายให้ดูเนี่ย ให้เห็นแสงชัดๆจะๆเลยนะครับเหลี่ยมคมสันตัวรถเนี่ยเดิมนะครับรับประกันได้เลยนะอ่ะมาชมกันที่แผงประตูกันบ้างนะครับอันนี้เป็นแผงประตูหน้าซ้ายนะนี่ ไม่แทบไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะฮะลูกค้านี่ใช้งานน้อยมากนะครับรถหน่วยงานนะครับราชการรัฐวิสาหกิจปลดระวางหมดสัญญาเช่านะนี่เดี๋ยวดูหัวน็อตประตูนะ นะครับไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับลูกค้าเดิมๆบางๆนะ ประตูไม่ตกนะครับไม่เป็นสนิมนะฮะ ภายในสะอาดสะอ้านนี่เบาะอ่ะมาชมนี่ด้านข้างกันก่อนนี่เม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คอยู่คมสวยคมชัดเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมดึงกระดูกงูให้ดูเลยนี่ อ่ะโอ้โหนี่ฮะลูกค้า เรียงสวยงามเป็นแถวเป็นตับเลยนะฮะไม่ใช่ตับไก่เลยเนี่ย เม็ดอาร์คล้วนๆนะฮะเดิมๆโรงงานมาเลยนะ ผมทำให้ดูทุก ทุกซอกทุกมุมรอบตัวรถแน่นอนนะครับเอาดูซุ้มล้อหน้าหน้าซ้ายนะครับนี่ฮะ ภายในนะครับไม่ผุนะครับไม่มีร่องรอยการปะการผุเลยไม่เป็นสนงสนิมนะได้ไปเนี่ยเหลือๆนะครับช่วงล่างดีๆแน่นๆเดิมๆนะครับไม่มีสนิมนะฮะนี่ครับอ่ะดูที่ตัวยางนะยางได้เป็นฟินสโตนนะครับคันนี้นะครับเราขายรถเดิมๆนะแต่รับประกันได้เลยว่าคุณภาพเหลืออีกเพียบนะดอกยางลึกๆเหลือๆเลยนะครับได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้แต่รถใช้น้อยนะดอกยางเหลือๆเลยนะครับอ่ะ มาชมกันที่บานสไลด์กันต่อนะนี่ เสียงดังแป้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 งกังวานเลยสีบางเดิมนะรอบคันผมรับประกันได้เลยนะครับนี่ฮะ เบาะเดิมนะครับภายในสะอาดสะอ้านมากนะครับ นี่ฮะเบาะผ้านะ เบาะผ้าสี่แถวครับลูกค้านี่ นั่งได้เยอะเลยนะครับ เห็นเห็นนะครับนี่เดิมๆรอบคันนี่ครับที่บอกว่าพิเศษนะคอนโซลแอร์หลังนะฮะเขาบุหนังมาให้อย่างดีนะถ้าเป็นอันเดิมเป็นกำมะหยี่เป็นผ้าใช่ไหมบางทีเนี่ยมันรั่วนะ หยดเลยนะผ้าเป็นผ้าเป็นรอยนะฮะอันนี้เป็นหนังบุหนังมาให้เก็บงานสวยงามนะครับนี่ฮะ รถหน่วยงานนะครับลูกค้ารถหน่วยงานนะป้ายฟ้าแต่กำเนิดนะครับนี่ ให้ดูยันข้างล่างเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่นะครับสติกเกอร์กันรอยนะนี่จะเป็นสติกเกอร์ใสนะฮะ ไม่มีเศษสีนะครับก็คือไม่เคยทำสีมานะครับถ้ามีเศษสีหรือเป็นสีเดียวกับตัวรถนี่แสดงว่าเคยสาดสีมาแล้วนะครับอ่านี่ให้ดูทุกซอกทุกมุมจริงๆครับลูกค้า ดูทั้งคันนะฮะเราตรวจเช็คทั้งคันนะครับต้องสวยเดิมนะครับถึงจะมาอยู่ในเพชรยนต์ได้ดูที่รางน้ำฝนนะฝั่งซ้ายกันบ้างเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเลี้ยงเป็นแถวนะครับรถเนี่ยไม่เคยลงข้างทางนะ ถ้ารถไม่เคยชนก็ลงข้างทางลงข้างทางเสร็จปั๊บรางน้ำฝนเนี่ยมันจะพับนะฮะเวลาเขาเคาะคืนเสร็จปั๊บเนี่ยเม็ดอาร์คมันจะหายนะเม็ดอาร์คพวกนี้มันจะหาย เม็ดอาร์คพวกนี้มันจะหายหมดเลยนะครับนี่เราชี้ให้เห็นกันจะๆชัดๆอย่างนี้นะครับว่ารถสวยคัดเกรดนะฮะ ไม่มีตำหนิแน่นอนนะครับไม่เสียทรงเสียศูนย์นะครับดูดูซุ้มล้อหลังด้วยอ่ะนี่ ถ่ายให้ดูทุกซุ้มล้อทุกทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับลูกค้านี่ครับสวยบางเดิมนะครับไม่มีผุไม่มีสนิมไม่มีร่องรอยการปะนะโอ้โหยางอะไรยังอยู่นะครับ สีรอบยางยังอยู่ครับลูกค้านะยางยางไม่เคยแตกไม่เคยรั่วนะฮะโอ้ยไม่ยางอะไรไม่สัมผัสสัมผัสพื้นเลยนะโอ้โหผมบอกแล้วรถสวยคัดเกรดนะนี่อ่ะชมภายหลังกว้างๆก่อนนี่ให้ดูเดิมๆรอบๆเลยเหลี่ยมคมสันของตัวรถสีตัวรถนะฮะสวยเดิมนะครับเรียบเงานะครับตัวโคมไฟซ้าย ไฟท้ายด้านซ้ายนะฮะนี่ฮะ เดิมๆนะครับไม่ร้าวไม่แตกไม่กรอบนะไม่ร้าวไม่แตกไม่กรอบนี่เดี๋ยวเปิดฝาให้ดู นะ โช้คใช้งานได้ดีครับขึ้นได้สุดนะครับโช้คไม่แตกไม่ร้าวไม่รั่วไม่ซึมนะฮะโช้คไม่แตกไม่ร้าวไม่รั่วไม่ซึมโช้คเนี่ยต้องแข็งแรงนะพวกฝาท้ายเนี่ยเขาหนัก สองร้อยถึงสามร้อย โลนะครับลูกค้าไม่ใช่ธรรมดานะนี่ ด้านฝาโปร่งท้ายบุหนังมาให้เก็บงานสวยงามนะนี่ครับลูกค้า บอกแล้วนอกจากจะลดไปสิบเจ็ดใช้งานน้อยได้ส่วนลด สามหมื่น แล้ว ได้ชุดชุดหนังชุดเก็บงานมาให้อีกเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหนะครับใครหาอยู่พลาดไม่ได้เลยนะครับนี่ให้ดูเหลี่ยมคมสันเม็ดอาร์คนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่ครบหมดทุกชิ้นส่วนเลยนะครับอยู่ครบหมดนะครับตัวโคมไฟท้ายนี่อยู่เดิมๆอ่ะดูท้ายบ้างนี่ครับถ้าโดนชนท้ายนะฮะเม็ดอาร์คนี่ก็จะหายไปนี่ยังอยู่นะครับสองเม็ดนะครับด้านล่างตรงนี้อีกหกเม็ดเรียงเป็นแถวเลยลูกค้านี่ก้อนเดิมๆนะฮะ โอ้โหนี่อันนี้เนี่ยเบาะเนี่ยพับเก็บได้นะ พับแล้วเก็บวางสัมภาระได้เพิ่มอีกนะได้เยอะเลยนะครับใส่เครื่องซักผ้าได้เลยนะเออจริงๆนะครับใครที่ไปไม่เต็มไม่เต็มคันไม่เต็มลำนะฮะก็สามารถที่จะบรรทุกสัมภาระไปได้นะครับอ่ะมาชมในส่วนอื่นนี่ เพราะให้ดูเห็นเห็นนะครับเสียงดังกังวานนะ รอบคันเลยนะครับลูกค้าเหลี่ยมคมสันตัวรถเนี่ยเดิมๆนะฮะข้างข้างบนเนี่ยก็ไม่มีงานการเก็บสีไม่มีร่องรอยของกิ่งไม้ขีดข่วนนะครับไม่มีการ เข้าห้างเข้าเข้าร้านจอดรถแล้วโดนนะนี่คันนี้ ใช้งานดีคนขับรักษารถดีนะครับ เดิมๆนะฮะเสียงดังกังวานนะฮะรอบคันจริงๆนะครับอันนี้คัดมาให้แล้วนะครับรถมือเดียวนะไม่เคยเป็นป้ายเหลืองเป็นป้ายฟ้านะครับตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่กำเนิดเลยไม่เคยวิ่งทริปวิ่งทัวร์นะครับนี่ฮะแผงประตูแม้กระทั่งคนขับนะฮะใช้งานขึ้นลงบ่อยๆยังไม่มีร่องรอยเลยฮะลูกค้านะครับตัวอักษรตัวหนังสือตัวอักษรเนี่ยเห็นไหมฮะปกติมันจะต้องต้องซีดต้องจืดต้องจางใช่ไหมนะฮะถ้าใช้งานเยอะๆนะครับอันนี้ยังอยู่สวยคมเดิมลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับใครได้ไปเนี่ยสภาพเนี่ยผมบอกเลยคุ้มคุ้มมากนี่ดูหัวน็อตประตูคนขับนะครับไม่เคยงัดไม่เคยแกะไม่เคยมีร่องรอยการไขเลยนะครับนี่ครับสวยเดิมรอบคันนะครับ เรา ให้ดูอย่างนี้เลยนะ นี่ครับสติ๊กเกอร์เติมลมยางยังอยู่นะฮะลูกค้านี่เม็ดองเม็ดอาร์คอ่ะ ดูให้รอบคันเลยนะ นี่ ใจถึงนะ รถสวยเดิมนะฮะถึงเอามาบอกคัดมาให้พิเศษแล้วลูกค้านี่เหมือนยิ่งกว่าลูกค้ามาดูด้วยตัวเองอีกนะครับเนี่ยภายในคอนโซลสะอาดสะอ้านนะครับร่องรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากนะฮะไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลยนะครับใครได้ไปเนี่ยผมบอกเลยคุ้มมากนะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับได้เครื่องเสียงมาด้วยนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะฮะ นี่ครับสวยๆเดิมๆคอนโซลไม่มีการแกะการเจาะนะ เดิมบางเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ มานี่กุญแจได้รีโมทอย่างนี้ด้วยนะ สวยๆเลยอ่ะดูเลขไมล์ฮะดูพร้อมกันเลย ป๊าบนะฮะเลขไมล์ปัจจุบันนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลโอ้โหลูกค้าใช้งานอีกยาวๆนะครับเครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี คันนี้นะฮะนี่สตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ชึ่งเดียวติดเครื่องรอบนิ่งๆนะฮะไม่มีสั่นนะรอบเครื่องนิ่งๆเดิมๆเดี๋ยวไปชมเครื่องกันเลยดีกว่านะฮะ พาชมทุกซอกทุกมุมนะทั้งตัว body แล้วนะครับ ตัวระบบไฟฟ้าเราเช็คแล้วนะระบบแอร์ดูแล้วเดี๋ยวมาดูเครื่องกันบ้างนะครับใครได้ไปผมรับประกันเลยนะฮะ คันนี้นะรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ สนนราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน เราไม่ขาย เอาไป เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ลด สามหมื่น เลยนะนี่เดิมๆนะเครื่องแห้งๆบางๆเดิมๆเลยชมพร้อมกันเนี่ย สี mark เดิมนะฮะ หัวชงหัวฉีดเนี่ยฮะรอยแต้มสี mark เดิม คิว ซี เดิมจากโรงงานนะครับ สวยๆนะฮะเครื่องแห้งๆเดินนิ่งๆเงียบๆนะฮะ เนี่ยฮะ อยากให้ได้ใช้จริงๆรถคัดสวยคัดเกรดมานะอันนี้ผมก็คัดมาให้แล้วพิเศษด้วยนะครับรถปีสิบเจ็ดที่สภาพนี่โอ้โหผมบอกเลยนี่ฮะ สวยคมทุกจุดนะฮะนี่แบตเตอรี่เดิมๆนะครับสายไฟนะครับสายไฟตัวท่อตัวยางอะไรต่างๆเนี่ยอยู่สะอาดสะอ้านไม่ระเกะระกาศนะครับนี่แผ่นเพจนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับใครได้ไปนะฮะผมบอกเลยคุ้มค่ามากสำหรับคันนี้นะ คัดมาให้พิเศษเลย สวยๆนะครับเรารับประกันเลยว่ารถรถเราอ่ะคัดเกรดมาไม่มีชน ไม่มีตัดต่อไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่มีติดแก๊สไม่มีกลับสี เอกสารถูกต้องไม่มีชำรุดนะครับรถมือเดียวนะรถราคาอีกสามหมื่น นะครับลูกค้าปีสิบเจ็ดนะฮะใครสนใจนะฮะอยากจะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดนะครับหรือถ้ามาไม่ถูกเนี่ยโทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินเนี่ยคอยประสานงานติดต่อให้หรือว่าจะคอมเมนต์มาติดต่อที่ผมได้เลยนะครับดิ่งเพชรยนต์นะครับกระดิ่งนะ จัดมาเดี๋ยวผมจัดให้นะครับรถตู้ผมมีประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คันนะครับเป็นรถหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจหมดสัญญาเช่าครบสัญญาเช่านะครับรถพวกนี้เนี่ยเขาจะได้รับการดูแล service ทุกระยะตามรอบเนี่ยเปี้ยเปี้ยเป๊ะๆเลยนะครับไม่มีการทวงนะอะไรที่ต้องเปลี่ยนหรือครบกำหนดที่ต้องเช็คเนี่ยเขาจะเช็คนะครับมาตรฐานของศูนย์เลยนะครับของโตโยต้าเลยนะครับ ใครสนใจนะครับพลาดไม่ได้นะ แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะสำหรับคันนี้นะเลขทะเบียนนะครับผมแล้วก็ทักหาผมก็ได้นะครับหรือจะ ตามเบอร์โทรด้านล่างหาแอดมินก็ได้นะครับรถตู้หน่วยงานมีให้เยอะมีให้เลือกเยอะนะครับก็ทั้งอยากมาดูเองหรืออยากให้รีวิวเพิ่มติดต่อได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้นิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดรถตู้หรือรถแคมเปญดีๆจากทางเพชรยนต์เรานะครับมีทุก segment เลยนะครับมีแคมเปญมีโปรโมชั่นให้ตลอดนะฮะได้รถสวยคุณภาพคัดเกรดมั่นใจได้เลยว่าต้องเพชรยนต์นะครับผมโอเควันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากนะครับผมสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ